รอบบ้านค่ะ วันนี้พาชมบ้าน ดูแดด โอ้โห ร้อนมากเลยจ้าเลยค่ะ นี่ดูออกแดดไม่ได้เลยดูร้อน โอ้โห สุดยอด ดูทำยังไม่เสร็จดีเลย สายหมดยังไม่ได้ไปซื้อทรายค่ะ มะละกอ พ่อทำให้ อยู่คนเดียวค่ะ คนโสด รีวิวบ้านให้ดูวันนี้ ไม่มี ไม่รู้จะออกไปทางไหนแล้ววันนี้ คอยดูก่อน เสื้อลายวันนี้ กันแดด เสื้อแขนยาว กะจะออกข้างนอกอะไรค่ะ นี่ค่ะ ยังไม่ได้กวาดเลย บ้านยังไม่ได้ไอตีฝ้าข้างนอกมันคืออะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ งบประมาณเหลือน้อยก็เลยไม่อยากทำแล้ว แค่นี้ก็พอได้อยู่ค่ะ ไม่มีใครอยู่ด้วยหรอก ลูกเขาก็ทำงาน คนโตก็ทำงาน คนเล็กก็เป็นทหาร ก็อยู่คนเดียว <laughs> ก็อยู่คนเดียวยายจอยอยู่คนเดียวเด้อจ้ะ เหงาเหงาอยู่ เลี้ยงปลา นี่ ไม่ได้ใส่ดิน นี่ของยายจอยเก็บพระด้วย รูปภาพกับพระมีทุกอย่างอะค่ะ ชอบ ชอบเก็บสะสม บางทีก็ไม่ได้จัดหรอก หมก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 ไว้มันเยอะ ของเก่าชอบของเก่าชอบสะสม อย่างนี้แบบนี้ชอบ กระเป๋าก็เก็บ จะเป็นกระเป๋าโค้ท แท้เก็บ ไม่ได้ใช้ค่ะ ไม่รู้จะใช้ไปไหน มันไม่เหมาะกับตัวเองเนาะ <laughs> แก้วหมีภูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เก็บ ที่มันไม่มีแล้วมันหายากอะไรอย่างเงี้ย ก็มีข้างล่างอีก แก้วสิบเหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ย ชอบเก็บค่ะ รกหน่อยวันนี้ยังไม่ได้เก็บบ้านเลย ห้องนอนยังเลอะเลยยังไม่ได้เก็บ นี่ค่ะ นอนคนเดียว ขนาดทีวียังไม่ดูเลยค่ะ วางไว้นี่ ขี้เกียจดูเนาะ ไม่มีเวลาจะดูด้วย เป็นคนที่เหมือนโลกส่วนตัวสูง ทีวีไม่ดูมาเป็นสิบปีแล้วค่ะ ไม่เคยรู้เรื่อง แต่จะดูฟังธรรมะ ฟังเพลงไปอย่างนั้นนะคะ ฟังไอ้ที่เขามีไอ้ เขาคุยเรื่อง การดำรงชีวิตอะไรอย่างเงี้ย คือชอบประมาณนั้น เรื่องอะไรที่ อ่า <laughs> แบบอะไรนะ เล่าเรื่องเล่าชีวิตอะไรพระเก่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชอบ อะไรเก่าๆนี่ของเสื้อผ้าเก่าๆเก็บเยอะเลยค่ะ อ่าแบบอะไรนะ วินเทจ เก็บไว้ ทั้งกางเกงทั้งเสื้อยืด ที่เป็นวินเทจเก็บค่ะ พระ พระเก่าก็เก็บ ไม่เก่าก็เก็บ เก่าก็เก็บ ไม่เก่าก็เก็บ <laughs> เก็บทุกอย่าง ให้แต่เป็นของเก่า แดดดูค่ะนี่ แดดร้อนมากๆ ประตูเหลือ ทำบ้านซื้อประตูมาเหลือ ใครจะมาเยี่ยมมาหาสาวสุรินทร์มาได้นะคะ มีที่มีห้องให้นอนค่ะ ดูอะของยังไม่ได้เก็บเลย เป็นคนจะแบบก็ออกจะ ไม่ค่อย พิถีพิถันเท่าไหร่ค่ะ ดูเมื่อกี้เอาผ้าออกมาว่าจะใส่โอ้ยมันเป็นชุดมันก็เลยไม่เหมาะ ไม่ได้ใส่แล้ว อันนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำทำเองค่ะ ก็อย่างนั้นอย่างนั้นแหละ นี่ค่ะ แปะเอง แปะกระเบื้องเอง นี่ค่ะ <laughs> แปะเอง ทำเอง ที่จริงอยากจะให้ช่างเขาทำให้แหละ เขาไม่ทำให้ ก็เลยทำเอง ได้ทำเองเนาะ ช่างเขาไม่ทำให้ ยังไม่เสร็จเลยเนี่ย เหลือแปะอีกอันนึง คนเดียว ลก ลก รก รก คนเดียว อยู่คนเดียว กระเป๋าวันนั้นไปกรุงเทพยังไม่ได้เก็บ ของใช้ทั้งนั้นเลย ทั้งเต็มกระเป๋าอะ นี่โต๊ะไม้ อยู่นครสวรรค์อีกยังไม่ได้ขนมาหมด โต๊ะลากไม้ มันเอามาไม่ได้วันนั้น เต็มรถเลย สองคันรถ ชอบ โต๊ะในยังหนาเลยค่ะเนี่ย แตงโมยังไม่ได้เก็บ หนาได้สองชิ้นเลยถ้าผ่านะ ผ่าได้สองชิ้น โอเคค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมนะคะ นี่โต๊ะหลักไม้อันนี้ ไม้เป็นไม้ประดู่ค่ะ สวยชอบ นอนได้ เป็นไม้ประดู่ นี่บรรยากาศรอบๆอีกรอบนึง ทาสีเอง ทาสีเองทั้งบ้านเลยค่ะ เนี่ย จ้างพี่เคยช่วยอยู่วันนั้น วันนึง วันหรือสองวันนี่แหละ แล้วก็ทาเองอีกรอบ สีก็เหลืออีกว่าจะทา ทาอีกรอบค่ะ เพราะว่ามันยังไม่สวยเลย มันยังไม่เสมอเลยเนี่ย ขยันก็ทา ขี้เกียจก็หยุดไป ยาวเลย หลายเดือน งบประมาณในการสร้างก็ประมาณ สี่แสนแปด เองค่ะ สี่แสนแปด ก็ยังไม่เรียบร้อยดีเลย สี่แสนแปด นี่สี สียังเหลืออยู่นู่นเลย อันนี้ทำหยาบๆเอาค่ะ ชอบอย่างนี้ อันนั้น ฉาบ อันนี้ทำแบบหยาบ คือเราสไตล์เราเนาะ ชอบแบบนี้ก็เอาแบบนี้เลย ดูของ นี่สียังเหลือ สียังเหลือ ธรรมชาติมากๆค่ะ ธรรมชาติสวยงาม อุ้ยนกมันทำรังอยู่แล้วบนต้นมะพร้าวนู่น รังเขาสวยมากเลย นี่แบบหยาบๆผนัง มีข้างหลังเป็นสีเขียว <laughs> หลายสีเหลือเกิน ตอนบ้านที่นครสวรรค์สีแปดสีเลยค่ะ นี่ อันนี้ อันนี้ นี่ข้างหลัง ทำสวน ปลูกแม้กระทั่งผักบุ้งค่ะ เป็นสวน มันเทศ กระชาย ข่า ตะไคร้ พืชผักสวนครัว ชะอม เผือก ต้นไม้มาปลูก ปลูกเองค่ะอันเนี้ย เผือกก็ปลูกเอง สับปะรดแม่ปลูก อันนั้นว่าจะเลี้ยงหอยเลี้ยงปู แต่ยังไม่พอ ยังไม่ได้เริ่มเลย ว่าจะทำเรื่องไอ้นั้นก่อน ว่าจะทำเรื่อง จะเอาที่ดิน ชอบที่ดินดู อ่า ต้นมะม่วง กินมะม่วงแล้วก็โยนไว้อะค่ะ จะให้มันขึ้นนี่แหละ ก็ขึ้นจริงๆ เออ ที่จริงเป็นคนปลูกของขึ้นยากมาก เป็นคนที่ปลูกของไม่ไม่ได้อะค่ะ จะตาย ตายซะหมด คนมือร้อน กล้วย นี่ห้องน้ำข้างหลัง ตรงนี้ไม่ได้เท ว่าจะเท แต่ว่ามันโตเดี๋ยวก็ซื้อหินซื้อทรายอีก มันก็เยอะอีก ก็เลยว่าพอแค่นี้ น้ำมันซุด ฝนตกใส่ ก็เลยเอาของมาวางกันดินซุดเนาะ ก็กว้างอยู่ค่ะ แต่อยู่คนเดียว <laughs> กว้างอยู่แต่อยู่คนเดียว ข้างหลัง อันนี้ให้ลมมันเข้า เย็นค่ะ ตอนกลางวันก็เย็นอยู่ ประตูยังไม่เรียบร้อย ช่างไม่ว่าง อันนี้อะไรต่ออะไรเต็มไปหมดเลยของ นี่ค่ะ พืชผักสวนครัวให้ชม บวบบวบเยอะเลย นี่ค่ะ ปลูกพริก ปลูกตั้งตอนแล้ง ตั้งแต่เดือนกุมภามีนาแล้วปลูกมันก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ ฝนไม่ตกเนาะ ฝนตกน้อยมากเลย โอเคค่ะ ตะไคร้กอเบ้อเร่อเลย อันนี้กะเพราควาย นี่หน้าบ้าน ดอกไม้อีก หย่อมหนึ่ง แม่เขามาปลูกให้ต้นลีลาวดีเราว่าไม่เอา เขามาปลูกก็เลยเอาไป บางคนก็ถือเนาะไม่ให้ปลูกแต่เราไม่ถือหรอกสวยงาม เราชอบก็โอเค โอเคค่ะ มารีวิวบ้านให้ดูเนาะ ตรงนี้ทำที่จริงจะทำแบบเดียวกันอย่างนี้ แต่ว่า ตามใจช่าง <laughs> บ้านตามใจช่างค่ะ ให้แปะเล่นๆเองเนี่ยอันเนี้ย อ่ะรอเล้งรอเล้งสวัสดีครับ สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับก่อนเร็ว รอเล้งสวัสดีครับก่อนเร็ว โอเคสวัสดีค่ะเพื่อนๆขอบคุณมาก สำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่มาชมนะคะ ประตูก็ สองเมตร คูณสองเมตรเนาะเออโอเคใช่ โอเค แค่นี้แหละค่ะสวัสดีค่ะ คุยไม่เก่ง